เมื่อชายผิวสีคนหนึ่งเป็นนักเปียโนระดับโลก ต้องเดินทางไปแสดงเปียโนที่ทางใต้ของอเมริกา ที่เต็มไปด้วยการแบ่งแยกสีผิว เขาจึงได้ว่าจ้างคนขับรถคนหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องฟังเพลินๆ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Green Book เพื่อนร่วมทางต่างสีผิว เปิดเรื่องมาที่นิวยอร์กซิตี้ปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่ร้านโคบาร์ที่มีโทนี่หรือโทนี่ลิปเป็นผู้คุมร้านนี้ที่คอยดูแลเรื่องทะเลาะวิวาทต่างๆ ไม่ให้เกิดขึ้นภายในร้าน ต่อมามีชายคนหนึ่งที่มีเงินมากมาย เดินเข้ามาในร้านชื่อลอสคูโด นำหมวกมาฝากให้กับพนักงานหญิงคนหนึ่ง แล้วบอกว่าให้ดูแลหมวกนี้ด้วยชีวิต มันเป็นของขวัญจากแม่ฉัน แล้วก็ได้ติดสินบนเธอ โทนี่ที่ได้เห็นว่าลอสคูโดนำหมวกมาฝากไว้กับพนักงานหญิงคนนั้น โทนี่เลยเดินมาหาพนักงานหญิงคนนั้น แล้วบอกว่า นำหมวกของลอสคูโดมานี่ แล้วก็ติดสินบนเธอเช่นกัน หลังจากนั้นก็ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น เพราะว่าลอสคูโดหาหมวกของเขาไม่เจอ ลอสคูโดเลยพูดว่าถ้าฉันไม่ได้หมวกคืน ฉันจะเผาร้านนี้ให้สิ้นซาก และร้านโคบาร์ก็ถูกปิด พอร้านถูกปิด โทนี่เลยมาหาลอสคูโดที่ร้านร้านหนึ่ง แล้วก็โยนหมวกลงบนโต๊ะ และพูดว่า ได้ข่าวว่าคุณทำหมวกหาย ผมก็เลยไปสืบดู ลอสคูโดดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้ให้เงินกับโทนี่ แล้วบอกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกฉันว่าลอสคูโด ฉันคือ จีโอ เพื่อนนาย โทนี่ก็ได้กลับมาที่บ้านที่มีลูกสองคน และเมียของเขาที่หลับอยู่ ที่ชื่อโดโลเรส ตื่นมาโทนี่ก็ได้เห็นว่าเพื่อนและพ่อของโดโลเรสมาที่บ้าน และกำลังดูเบสบอลอยู่ โทนี่เลยถามไปว่า นายมาบ้านฉันทำไม เพื่อนโทนี่เลยบอกว่า เราแวะมาอยู่เป็นเพื่อนโดโลเรส โทนี่จึงหันไปเจอคนดำสองคนที่มาซ่อมก๊อกน้ำและกำลังกินน้ำอยู่ หลังจากนั้นโทนี่ก็ได้เดินไปหยิบแก้วน้ำที่คนดำสองคนนั้นกิน ไปทิ้งลงในถังขยะ และครอบครัวก็ได้มากินข้าวร่วมกันที่โต๊ะ โดโลเรสเลยถามว่า ใครมีงานว่างก็บอกด้วยนะ พอดีว่าร้านโคบาถูกปิดปรับปรุง เลยต้องหางาน สองถึงสาม เดือน หลังจากนั้นเพื่อนของโทนี่ก็ได้พาโทนี่มาหาเงินที่ร้านฮอทดอก โดยการกินฮอทดอกแข่งกันเพื่อนำเงินมาให้โดโลเรส ต่อมามีคนโทรมาหาโทนี่แล้วบอกว่ามีหมอต้องการคนขับรถให้มาสัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้ โทนี่เลยได้มาที่ตึกหนึ่งเพื่อมาสัมภาษณ์งานคนขับรถ พอโทนี่ได้เดินเข้ามาภายในห้อง ได้พบกับของโบราณหรูหรามากมาย และด็อกเตอร์โดนัลก็ได้เดินออกมา พวกเขาได้พูดคุยกันจนด็อกเตอร์ได้ถามว่า คุณเคยขับรถไหม โทนี่เลยบอกว่า ผมขับรถได้ทุกแบบ ด็อกเตอร์เลยได้บอกความจริงว่า ก่อนอื่นผมไม่ใช่แพทย์ แต่ผมเป็นนักดนตรี ซึ่งผมกำลังจะไปออกทัวร์คอนเสิร์ตที่ภาคใต้ แล้วก็ได้ถามโทนี่ว่าคุณมีปัญหาไหมที่จะทำงานให้คนผิวสี โทนี่บอกว่าไม่ ผมเพิ่งให้คนผิวสีมาซ่อมก๊อกน้ำที่บ้าน ด็อกเตอร์เลยได้บอกว่างานนี้เราจะไปกันแปดสัปดาห์ ไม่หยุดพัก แต่ผมไม่ได้จ้างแค่คนขับรถ ผมต้องการคนรับใช้ คนที่สามารถซักเสื้อผ้าให้ ขัดรองเท้าให้ผมได้ โทนี่บอกด็อกเตอร์ว่า ผมไม่ได้ติดเรื่องที่จะขับรถให้ใคร แต่ผมไม่ใช่คนใช้ ไม่ซักเสื้อให้ ไม่ขัดรองเท้าให้ใคร ด็อกเตอร์เลยได้บอกโทนี่ว่าขอบคุณที่แวะมา กลับมาที่บ้าน โดโลเรสได้ถามโทนี่ว่าไปสัมภาษณ์งานมาเป็นไงบ้าง โทนี่เลยบอกว่า เขาไม่ใช่หมอจริงๆ เป็นนักเปียโนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ แต่งตัวอย่างกับกระต่าย โดโลเรสเลยถามว่า คนผิวสีเหรอ โทนี่เลยบอกว่าใช่ ตอนเช้า ด็อกเตอร์ได้โทรมาหาโทนี่ แล้วบอกว่า อยากคุยกับโดโลเรส ด็อกเตอร์เลยถามโดโลเรสว่า โดโลเรสยินยอมไหม ถ้าเขาจะพรากสามีไปจากครอบครัวสองเดือน โดโลเรสตอบว่าได้ ต่อมามีคนจากค่ายเพลงเอารถมาให้โทนี่ที่บ้าน และมีชายคนหนึ่งที่มาจากค่ายเพลง นำเงินมาให้โทนี่ก่อนครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งให้หลังจากงานเสร็จสิ้นแล้ว ก็ได้บอกข้อตกลงกับโทนี่ว่าต้องพาด็อกเตอร์ไปแสดงเปียโนให้ครบทุกครั้ง ถ้าขาดแม้แต่ครั้งเดียวคุณจะไม่ได้เงินอีกครึ่งหนึ่ง โทนี่บอกว่าได้ เขาจะไม่พลาดสักงาน และชายคนนั้นก็ได้ให้หนังสือเดินทางกับโทนี่ เป็นหนังสือเดินทางเกี่ยวกับคนดำที่ชื่อว่า Green Book โทนี่ได้ขับรถมารับด็อกเตอร์และเจอกับนักดนตรีจากค่ายเพลงอีกสองคน พวกเขาได้พูดคุยทักทายกัน ด็อกเตอร์ได้เดินลงมาจากตึกพร้อมกับคนรับใช้ที่ถือกระเป๋าลงมาให้ ที่ชื่อว่าอมิต อมิตได้ส่งด็อกเตอร์ขึ้นรถแล้วบอกด็อกเตอร์ว่าเดินทางปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นอมิตได้มองหน้ากับโทนี่เพื่อบอกเป็นนัยๆว่ายกกระเป๋าขึ้นรถสิ ฉันไม่ยกหรอก มองกันไปมองกันมา สุดท้ายอมิตก็เป็นคนยกกระเป๋าขึ้นรถ ตัดภาพมาที่บนรถ ด็อกเตอร์ได้บอกโทนี่ว่า สิ่งแรกที่ผมจะให้คุณทำเมื่อไปถึงคือ ตรวจดูว่ายี่ห้อเปียโนคือสไตน์เวย์ตามสัญญาไหม โทนี่ได้จดสิ่งนั้นลงกระดาษ และโทนี่ก็ได้ถามด็อกเตอร์ว่า ผมเห็นในกำหนดการโชว์สุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เราออกกันตั้งแต่เช้าวันรุ่งขึ้นเลยได้ไหม จะได้กลับบ้านไปทันวันคริสต์มาส ด็อกเตอร์เลยตอบไปว่า ไว้ดูอีกทีนะ แล้วด็อกเตอร์ก็ได้บอกโทนี่ว่า คุณช่วยดับบุหรี่ได้ไหม ผมหายใจไม่ออก โทนี่เลยบอกว่า คุณพูดอะไรของคุณ ควันเข้าปอดผม ผมสูดอยู่คนเดียว ก่อนที่จะโยนบุหรี่ออกไปนอกรถ ตัดภาพมาที่โรงแรมพิตต์สเบิร์ก ด็อกเตอร์ได้บอกโทนี่ว่าเราต้องไปร่วมงานอีกหลายงาน ต้องพบกับคนรวยที่สุด ผมรู้สึกว่าคำพูดของคุณนั้นยังดูไม่ค่อยดี คงต้องปรับให้ลื่นหูหน่อย โทนี่เลยบอกว่าผมมีปัญหาเยอะแล้ว ผมต้องมาห่วงว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงอีกหรอ ด็อกเตอร์เลยบอกว่าผมจะสอนเทคนิคง่ายๆให้เอาไหมเผื่อช่วยคุณได้ โทนี่ตอบว่าผมไม่ต้องการให้คุณช่วย ใครไม่ชอบผมก็ไปขี้เลยไป แล้วได้ถามว่าคุณหาเรื่องผมทำไมเนี่ย ด็อกเตอร์ตอบว่าเพราะว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ยังไงล่ะ แล้วอีกอย่างชื่อโทนี่วาเลลองกาอ่านออกเสียงยากไป ย่อเหลือแค่โทนี่วาเลจะง่ายกว่า โทนี่เลยบอกว่าไม่เอา พวกคนชั้นสูงสติปัญญาฉลาดกว่าผมมาก วาเลลองกาคงไม่ยากไป ไม่ชอบก็ช่างมันไปดิ ผมรอข้างนอกก็ได้ ตัดภาพมาที่โรงแรมหนึ่ง ด็อกเตอร์ได้มาแสดงเปียโน เขาได้โชว์ฝีมือเปียโน พอโทนี่ได้เห็นก็ถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก หลังเล่นเปียโนเสร็จ ด็อกเตอร์ได้มาเจอโทนี่เล่นพนันอยู่ ด็อกเตอร์เลยได้เรียกโทนี่ออกมา แล้วก็พูดว่า ผมตามหาคุณอยู่ โทนี่บอกว่า โทษที พวกเขาเล่นพนันกันน่ะ ด็อกเตอร์เลยบอกว่า คราวหน้าถ้าอยากได้เงินให้มาขอผม โทนี่เลยบอกว่า ชนะพนันแล้วได้เงินสนุกกว่าเยอะ เรื่องพนันผมไม่เคยแพ้ใคร ด็อกเตอร์เลยได้บอกว่า ก้มหน้าก้มตาทอยลูกเต๋าเพื่อเศษเงินเพื่อให้เป็นผู้ชนะอย่างนั้นหรอ โทนี่ตอบไปว่า คุณจะมาแขวะผมทำไมเนี่ย พวกเขาทำกันทั้งนั้น ด็อกเตอร์เลยบอกว่า พวกเขาเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ข้างในหรือข้างนอก แต่คุณเลือกได้ ต่อมาโทนี่ได้มาส่งจดหมายให้โดโลเรส แล้วเขียนว่า ผมได้ดูด็อกเตอร์เล่นเปียโนผ่านกระจก ผมว่าเขาเป็นอัจฉริยะ ตัดภาพมาที่สถานที่แฮนโดเวอร์ อินเดียนา โทนี่ได้มาตรวจเปียโนและพบว่ามีขยะทิ้งอยู่เป็นจำนวนมากในเปียโน และโทนี่ได้เล็งเห็นว่ายี่ห้อเปียโนไม่ใช่สไตน์เวย์ตามสัญญา โทนี่ได้เรียกพนักงานแล้วมาบอกว่าเปียโนนี้ไม่ใช่ยี่ห้อสไตน์เวย์ตามสัญญา พนักงานบอกว่าแล้วไง โทนี่เลยบอกว่าด็อกเตอร์จะเล่นแค่เปียโนสไตน์เวย์เท่านั้นสัญญาระบุไว้ พนักงานได้เดินมาหาโทนี่แล้วบอกว่าไม่เอาน่าไอ้มืดนี่เล่นได้หมดนั่นแหละ โทนี่บอกว่าเปียโนนี่มันห่วยแตกแถมมีขยะในนั้นด้วย พนักงานบอกว่าก็หยิบมันออกไปสิ โทนี่เลยบอกว่านายว่าไงนะ เหลือสองสามชั่วโมงแล้วเอาสไตน์เวย์มาตั้งตรงนี้ พนักงานเลยบอกว่าที่นี่ไม่มีสไตน์เวย์ โทนี่เลยบอกว่าไม่ใช่ปัญหาของฉันว่ะ พนักงานเลยบอกว่านี่แกคิดว่าแกพูดอยู่กับใครวะ โทนี่เลยได้ตบเข้าหน้าพนักงานไปอย่างจัง
Talking to, greaseball?
แล้วด็อกเตอร์ก็ได้เล่นเปียโนยี่ห้อสไตน์เวย์จนได้ หลังจากแสดงเสร็จ โทนี่ได้ขับรถแล้วเล็งเห็นว่าข้างทางมีร้านไก่ทอดเคนทักกี้ เลยแวะซื้อไก่ทอด โทนี่ได้บอกด็อกเตอร์ว่านี่เป็นไก่ทอดเคนทักกี้ที่เด็ดที่สุดเลยตั้งแต่เคยกินมา ด็อกเตอร์ได้บอกว่าโทนี่เกิดมาผมไม่เคยกินไก่ทอด โทนี่บอกว่าไม่จริง ผมไม่เชื่อ แล้วก็ได้เอาไก่ทอดให้ด็อกเตอร์ แล้วก็ถามด็อกเตอร์ว่าอย่าบอกนะว่าไม่หอมนะ ลองชิมสักหน่อยนะ ด็อกเตอร์บอกว่าผมไม่อยากให้ผ้าห่มผมเปื้อน โทนี่เลยบอกว่าโห สักชิ้นน่ะไม่ตายหรอก ด็อกเตอร์ถามโทนี่ว่าแล้วผมจะกินยังไงล่ะ ผมไม่มีมีดไม่มีส้อม โทนี่เลยบอกว่าก็ใช้มือสิ พอด็อกเตอร์ได้ลองชิมก็รู้ว่ามันอร่อยมาก แล้วด็อกเตอร์ก็ได้กินจนหมด จึงได้ถามโทนี่ว่าแล้วจะทำยังไงกับกระดูกมันล่ะ โทนี่เลยบอกว่าก็เปิดกระจกแล้วโยนมันทิ้งออกไปแบบนี้ยังไงล่ะ พอด็อกเตอร์ได้เห็นก็ยิ้มและทำตาม ตัดภาพมาที่โรงแรมหนึ่ง โทนี่ได้มาส่งด็อกเตอร์ที่โรงแรมแล้วบอกว่า ด็อกเตอร์ ถ้าคุณต้องการอะไรผมอยู่โรงแรมข้างๆนี้นะ กลางดึกได้มีคนมาเรียกโทนี่ว่า โทนี่ เปิดประตูเร็ว ด็อกเตอร์มีปัญหาแล้ว โทนี่จึงรีบวิ่งมาหาที่ร้านเหล้า แล้วก็ได้เห็นว่าด็อกเตอร์โดนแก๊งวัยรุ่นซ้อมอยู่ โทนี่จึงบอกว่าส่งตัวเขามา แล้วเราจะออกจากร้านนี้ เราจะได้ไม่มีปัญหากัน แก๊งวัยรุ่นได้ตอบกลับไปว่า ไอเด็กเปรต สงสัยแกต้องโดนดีแล้ว แล้วก็หยิบมีดออกมา โทนี่จึงได้เอามือไว้หลังกางเกง แล้วบอกว่าฉันจะยัดลูกกระสุนเข้าไปในกะโหลกหนาๆของแก พอเจ้าของร้านได้ยินเช่นนั้นก็หยิบปืนลูกซองออกมาแล้วบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องในร้านฉันแน่ แล้วก็ได้บอกให้แก๊งนักเลงปล่อยตัวด็อกเตอร์ นักเลงจึงปล่อยตัวด็อกเตอร์ และโทนี่ก็พาด็อกเตอร์ออกมานอกร้าน วันรุ่งขึ้น โทนี่ได้พาด็อกเตอร์มาแสดงดนตรีที่บ้านแห่งหนึ่งในนอร์ทคานา หลังแสดงเสร็จ ด็อกเตอร์ได้ออกมาหาห้องน้ำ พนักงานได้ชี้ให้ด็อกเตอร์ออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกที่สนามหญ้า ด็อกเตอร์ไม่ยอม แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ได้เข้าห้องน้ำข้างในบ้าน ผมจะกลับไปเข้าที่โรงแรม พนักงานก็บอกว่าพวกเรารอได้ครับ ด็อกเตอร์เลยได้กลับไปเข้าห้องน้ำที่โรงแรม แล้วก็กลับมาเล่นเปียโนให้จบ ตัดภาพมาที่ตอนเช้า ด็อกเตอร์ได้เห็นโทนี่เขียนจดหมายให้โดโลเรสภรรยาของเขา ด็อกเตอร์ได้เห็นว่าโทนี่เขียนจดหมายไม่ได้เรื่องเลย ด็อกเตอร์เลยได้ช่วยโทนี่เขียนจดหมาย พอเขียนเสร็จ โทนี่ได้ส่งจดหมายให้โดโลเรส พอโดโลเรสได้อ่านจดหมายก็ยิ้มจนแก้มปริเลยทีเดียว ต่อมาโทนี่กับด็อกเตอร์ได้เข้าไปในร้านสูทร้านหนึ่ง พนักงานนึกว่าโทนี่จะมาลองใส่สูท พนักงานจึงได้หยิบสูทมาให้โทนี่ โทนี่จึงเอาสูทนั้นไปให้ด็อกเตอร์ไปลองใส่ พอพนักงานเห็นแบบนั้นก็ตกใจและไม่พอใจเป็นอย่างมาก เลยได้รีบบอกด็อกเตอร์ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ เราไม่อนุญาตให้คุณลองสวมครับ แล้วก็ได้ดึงสูทออกจากมือด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เลยตอบไปว่าเข้าใจแล้ว แล้วก็ได้เดินออกจากร้านไป โทนี่ได้พาด็อกเตอร์มาแสดงเปียโนที่โรงแรมหนึ่ง แล้วพบกับเพื่อนสองคน เพื่อนได้ถามโทนี่ว่าไอ้มืดนี่ใครหรอ โทนี่จึงบอกว่าฉันกำลังทำงานให้เขาอยู่ เพื่อนโทนี่เลยขำและพูดว่านี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย อยากได้งานก็มาหาฉันสิ ไม่เห็นต้องไปทำงานให้ไอ้มืดนี่เลย คืนนี้มาเจอฉันนะ สองทุ่มตรงที่บาร์ข้างล่าง โทนี่เลยตอบไปว่าได้ไว้เจอกันนะ ตกเย็น โทนี่ได้เดินออกจากห้อง ด็อกเตอร์เลยเรียกโทนี่แล้วบอกว่าคุณจะไปไหนหรอ โทนี่บอกว่าผมจะไปดื่มที่บาร์ข้างล่างนะ ด็อกเตอร์จึงได้พูดกับโทนี่ว่าก่อนที่คุณจะรับข้อเสนอของพวกเขา ผมอยากบอกคุณว่าคุณทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นผมจะเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเดินทางให้คุณ ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น โทนี่รีบบอกว่าไม่ขอบใจ เราตกลงค่าแรงกันแล้วนี่ ที่สัปดาห์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญบวกค่าใช้จ่าย ผมไม่ไปไหนหรอกน่าด็อกเตอร์ ผมแค่จะลงไปบอกพวกเขา และโทนี่ก็เดินลงไป ตัดภาพมาที่โรงแรมเบอร์มิงแฮม โทนี่ได้พาด็อกเตอร์มาแสดงเปียโนเป็นที่สุดท้าย ผู้จัดการร้านได้พาด็อกเตอร์ไปเปลี่ยนชุดในห้องเก็บของเล็กๆ ระหว่างที่โทนี่รอด็อกเตอร์เปลี่ยนชุด โทนี่ได้ไปกินอาหารในโรงแรม และเจอกับนักดนตรีจากค่ายเพลงอีกสองคน นักดนตรีได้เดินมาหาโทนี่และถามว่าขอนั่งด้วยได้ไหม โทนี่บอกว่าได้สิ แล้วพวกเขาก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากด็อกเตอร์แต่งตัวเสร็จและเดินมาถึงร้านอาหาร พนักงานไม่ให้ด็อกเตอร์เข้าร้านอาหารเพราะเห็นว่าเป็นคนผิวสี เมื่อโทนี่ได้เห็นดังนั้น โทนี่เลยรีบลุกไปคุยกับพนักงานแล้วบอกว่าคุณไม่เข้าใจหรอ เขาเล่นที่นี่คืนนี้ เป็นดาวเด่นเลยนะ ทำไมจะกินข้าวที่นี่ไม่ได้ พนักงานเลยบอกว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ มันเป็นนโยบายของร้าน จนผู้จัดการร้านเดินมาเรียกโทนี่ออกไปคุยเป็นการส่วนตัว ผู้จัดการร้านได้ยัดเงินให้กับโทนี่ แต่โทนี่ไม่รับ แล้วก็ได้ผลักผู้จัดการออกไปชนกับผนังห้อง ด็อกเตอร์ที่ได้เห็นเหตุการณ์เลยบอกว่าไม่เป็นไรโทนี่ ผมจะเล่นถ้าคุณอยากให้เล่น โทนี่เลยบอกว่าไม่ล่ะ ไปจากร้านเฮงซวยนี่เถอะ และพวกเขาก็ได้เดินออกจากร้าน
All right. You got a show to do, mister. You turn yourself around right now, goddammit! Right now!
หลังจากออกมาจากร้าน พวกเขาสองคนได้แวะร้านเหล้าข้างทางเพื่อสั่งอาหารกิน ระหว่างกินอาหาร พนักงานได้ถามว่า พ่อหนุ่ม คุณทำงานอะไรหรอ ถึงได้แต่งตัวหรูหราขนาดนั้น โทนี่บอกว่าเขาเป็นนักเปียโนที่เก่งที่สุดในโลก พนักงานไม่เชื่อ ด็อกเตอร์จึงได้หันไปมองเปียโนภายในร้าน แล้วก็ลุกไปโชว์ฝีมือ พอด็อกเตอร์ได้โชว์ฝีมือ คนในร้านก็ถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก จนทำให้นักดนตรีคนอื่นๆภายในร้านลุกขึ้นมาแจมกับด็อกเตอร์ หลังจากที่เล่นดนตรีเสร็จ ด็อกเตอร์ได้พูดกับโทนี่ว่า ถ้าเรารีบกลับกันตอนนี้เราไปทันคริสต์มาสอีฟในนิวยอร์กแน่ ทั้งคู่จึงได้รีบขับรถกลับนิวยอร์ก ระหว่างทางกลับ โทนี่รู้สึกขับรถต่อไม่ไหว โทนี่จึงบอกด็อกเตอร์ว่า ผมขับรถต่อไม่ไหวแล้ว ตาผมกำลังจะปิด ด็อกเตอร์จึงได้ขับรถมาส่งโทนี่ที่บ้านแทน พอถึงบ้าน โทนี่ได้บอกด็อกเตอร์ว่า เข้าไปเจอครอบครัวผมก่อนสิ ด็อกเตอร์บอกโทนี่ว่า สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ โทนี่ แล้วก็ได้ขับรถกลับบ้านของเขา พอด็อกเตอร์ถึงบ้าน ก็ได้บอกอมิตที่เป็นคนรับใช้ว่า รีบกลับบ้านไปหาครอบครัวได้แล้ว ไม่ต้องอยู่ดูแลผม อมิตเลยบอกว่า ขอบคุณครับ หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็นั่งอยู่คนเดียวบนเก้าอี้ เขารู้สึกเหงาเป็นอย่างมาก จึงได้หยิบไวน์ขวดหนึ่งมาหาโทนี่ที่บ้าน โทนี่ได้เห็นเช่นนั้น เขาดีใจเป็นอย่างมาก จึงเข้าไปกอดด็อกเตอร์ และโทนี่ก็ได้แนะนำให้คนที่บ้านรู้จักกับด็อกเตอร์ พวกเขาอึ้งกันเป็นอย่างมาก dead air จัดๆ จนมีคนหนึ่งรู้งานและพูดขึ้นมาว่า มัวงงอะไรกันอยู่ รีบมาหาจานให้เขาสิ พวกเขาต้อนรับด็อกเตอร์กันเป็นอย่างดี จนโดเลสเดินออกมา ด็อกเตอร์ก็ได้พูดว่า ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมยืมสามี โดเลสได้เข้ามากอดด็อกเตอร์และพูดว่า ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเขาเขียนจดหมาย และพวกเขาก็กินข้าวกันในช่วงวันคริสต์มาสอย่างมีความสุข